เอาไหม
นอนบ่หลับคิดนำพี่น้องนี่แหละ
สวัสดีครับเซียนรุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
เตรียมมาแล้วเด้อครับ สมุดปากกา
บ่ต้องเว้าหยังหลายดอกเจ้
เอาลุด ลุดไปสามงวดติดเลยเนาะเซียน
สามงวดเลยเขาแต่เรียกเดียน
จะ งวดนี้งวดที่สี่งวดที่
จับบ่ถึง
อ่ะ
สี่บ่
จับบ่ถึง
เอางวดนี้งวดที่สี่เป็นจังใดมีฝันมีหยังบ่เป็นจังใดเป็นต่างๆบ่เป็นตะเข่าบ่มื้อนี่
อยู่ตัวตัว
สู่ต่อตัวติ
อืมเพิ่นก็บอกว่า
เอฟซี ก็สู้แม่นบ่
อยู่เอฟ ซี ก็บอกสู้เด้อ
อืม
ครับ
ก็ส่วนมากก็บอกสู้ๆว่าซั่นเพิ่นว่า
บอกสู้
คันนั่นก็เบิ่งไว้ซะก่อนเนาะ
แม่นผู้ใดก็ติดตาม
เบิ่งเบิ่งแนมๆเบิ่งมื้อนี้มันสิเป็นจังใด
ผู้อยากลงทุนก็ลงทุนผู้บ่อยากก็ผ่านๆไปไปตัว
เอาซ่อมเบิ่งซะก่อน
เท่านั้นละ
เออ
ก็ได้
เพราะว่าก็ตามคำเรียกร้องของ
จั่นละ
เอฟ ซี ได้นี่ ที่จริงเราก็ว่าเฮาก็ถาม
แม่น
เอฟ ซี อยู่ว่าให้เราไปต่อบ่ถ้างวดนี้บ่เข้าว่าซั่นเสียงส่วนมาก พิมพ์เก่ามาหลายว่าไปต่อ
ต่าง
ตั้งใจมันบ่เห็นเว้ย
เอาเซียนบ่เว้าหยังแน่บ่
จักสิว่าอิหยังละ
ขอโทษ เอฟ ซี เพิ่นทนแล้ว
เซียน
ครับ
เซียนอูอ่างบ่เซียน
ก็อุกอังอยู่
ได้
มันบ่เข้าเนาะ
มันบ่เข้าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเซียนเนาะ
บ่เข้าบ่หลุดเออ แม่น
เราก็อยากให้มันเข้าทุกมื้อ
เราว่าอยากให้เอฟ ซี ได้บนล่างเราว่า
อยากให้ได้บนล่างนี่แหละ
เราก็เลย
ฟังเซียนฟัง คุณลุงนภาเราบอกว่าบอกให้เซียนร้องเพลงมันมันมันค่อยสิถือว่าซั่นเอา
โอ้ย
จากเพลงดู
ว่าละ
ครับพอดี
<laughs> เห็นว่าพอขัดจอนแล้วยังร้องเพลง
ร้องเพลงมีแต่เรียบร้อยเมื่อสอง
พ่อใหญ่ว่าเขามาขอแบ่งแล้วโอ๊ยลองเพลง
ตัว ตัวเลขมีเข่ามีหลุดเด้อจ้าพี่น้องเด้อถูกผิดกับอยาวาเซียนเพิ่นเถาะ
เอา เอาเขาขาหนึ่งก็เอาตัว
อืม
เอา
โอ้ยเอาขา
เอา
ขาเดียว
เดียวอย่า
ขอให้มัน
ขา
ไป
เข้านะเซียน
เดียวนี่ละ
มื้อนี้เอาขาเดียวเด้อพี่น้อง
เราอยากให้เอฟ ซี ได้สองขาเราว่า
มื้อนี้ขา
อยากให้ได้ทั้งบน
เราเลย
เดียว
ทั้งล่าง
จับบ่ถึง
เจ้าคือบ่ขึ้นไหม
อ่ะเขียน
เอาไปมันก็เป็นตัวเลขหลายโพดมันสิเป็นสิบหกสิบเจ็ดหางพุ่น
มีแต่เสียดติเสี้ยน
หลุดอันละแต้มมื้อนี้
ตัวบ่ลงก็เว้าเอาก็ได้ดอก
สิบสามนี่นะมื้อนี้
ลืมเห็นว่ามีหยัง
ห้อยมันก็ยามย่นแล้วเนาะถือกมันก็ยามแล้วเนาะ
โอ้ย ธรรมดาแล้วยายนางก็ขึ้นเบิดแล้วเดะล่ะ
มันเอาน้องขึ้นไปไว้
มันเป็นน้ำ YouTube นี่ละหาว
ห่าวใจ
คนบ่
ผู้ใดห่าวกับใครอยู่เห็นพอเฮห้าที่เราว่าโอ้
เอาเราหาสองศูนย์ถือดิแล้วเราเอามาแต่ใส่ถามบอกปาก
เราบ่ตัด
อืม
หาสองศูนย์มื้อนั้นเรา
เราเราบ่ตัดบ่
เราน่าสิอักฟันเราถามบ่ปาก
ฟันน่ะล่ะ
แคนเป็นแคน
ฟันแล้วบ่ได้เว้าเลยบ่เว้าเลย
บ่เราบ่สอน
บอกว่ามาแต่ใส่ก็บ่บอก
ถือเสย
บ่ถือกบ่ตัด
โอ้บ่ตัด
อืมเพอมันหาสองศูนย์เราซื้อ
พี่น้องก็บอกว่าสู้สู้เซียนรุ่นมาสั่น จะสู้แล้วเซียนก็สู้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเขียนอยู่จั่งซี้ล่ะ
สู้จนพี่น้องสิได้ขึ้นพุ่นละ
เป็นกำลังใจให้
เศร้าหาวแล้วล่ะข่อย
เป็นน้ำเมาห่าว
โอ้ยห่าวคัก
เสี้ยนได้หลุดดิ
อาบน้ำถ้ามาพุ่นแล้วยามมื้อแลง
เอาพี่น้องเอาตามนี้กันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
มื้อนั้นตั้งเลข
เบิ่งโดนก็บ่ได้เบิ่งเดี๋ยวจังไงยังเบิ่งก็ได้ดอกตัวเลขครับเบิ่ง เบิ่งหูเซียนเบิ่งหน้าเซียนไปนำ
ฟ้าวกินข้าวแต่เว้น
เอาบ่เตี้ย
หวังมั่นใจทุกคน
มั่นใจเซียนคักอีหลี
ไปม่วนอยู่พุ่นละเฮาติ
จี้ก็ว่ามีแนวทางดีกว่าบ่มีว่าซั่นใครก็บ่มีหมองแนมเนาะ นี่เทียมเทียมมาแล้วป่ะ
มันสิมาปล่อยหกชุดว่าซั่น
โอ้
เล่า
น่ะ
นั่น
เดี๋ยวเฮาก็มีอาจารย์ใหม่เขาป้อนออกมาแล้วล่ะ
แม่นล่ะบ่อาจารย์ มีอาจารย์มาเพิ่มมาเด้อพี่น้องอย่าฟ้าไปไสเด้อฟ้ามาเบิ่งฟ้ามาเบิ่ง
มีอาจารย์ใหม่ป้อนออกมาแล้ว
เอาเสี้ยนสิ้นไปใส่คือบ่เห็นจักเทื่อ บ่
เด่นจากสุดครับเสี้ยนมาเนี่ย
เรียนเท่าเก่า
พอเก่า
เจ็ด
เจ็ดหาง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ส่งไปให้ใดทั้งคนเด้อเสี้ยน เพิ่นกำอยู่เพิ่น
อืม จงไปหาผู้อาบน้ำรอบพุ่นบ่
อืม
มันแปลกตอนที่มีคนอาบน้ำรอนี่แหละมันเลยผิดพลาดไป เสือเทียบ่บ่อาบน้ำรอ
แต่งตัวรอเนาะสิมา
อาบน้ำรอดสิ
บ่
หาสุดคือเก่าเนาะสามตัว
เด่นตัวใดครับเสี้ยนมาเนี่ย
เจ็ดกับแปด
ตัวใดตัวใดคิดว่าอาจจะมา
คิดว่าต้องมา แยกกันแยกกันมากก็คือต้องแยก กันบ่กอดกัน
ครับ
ตัวกอดจับบ่
บัว บ่จับ
สี่แปดหนึ่ง สามตัว
เจ็ดแปดบ่จับมันบ่เหมือน
บัวบ่ได้จับให้
เอาชุดเดียวมันบ่
โอ้มื้อนี้เล่าบ่
แม่น
ตำลาวเซียนตำลาวโอเค
ใส่คูแนวเด้อมื้อนี้
ใส่ให้มันครบ
ครับ
ใส่ทั้งบักขามทั้งบักนาวทั้งบักเขียเลน
มื้อนี้ มื้อนี้ใส่กุ้งพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำรสจัดๆได้เซียนมื้อนี้เอารสจัดที่สุด ปากกาค่อยจางลงจางลงนะครับพี่น้องมัน ไปตามธรรมศาสตร์มัน
เขียนดู
เขียนดู
มันซึมบ่ทัน
คือบ่คุยแต่อยู่บ้านเซียนรุ่นบ่มีสมาธิเอาเงียบเฮา
เงียบอยู่ที่ล่ะ เงียบเนาะ
แซวโพดบ่
เราเขียนไว้แล้วเราเฮ็ดไว้แล้ว
เอาปากมาด้วยไหม
มีแต่มาหลอกเอาซื่อ
ว่าแม่นเซียนนั่นคิด คิดแล้วก็มี
รวมจิต ร่วมจิต
สวัสดีค่ะคุณร่วมจิต
แก่มาแล้ว
ๆมีพูด พูด ยัง
อืม
สุดก่อน
ชื่ออยู่ อุดร โลตัส โลตัสยูดี
เนี่ยเจอที่นั่นแล้วอ้วจังได้ก็ฟังนะ
มันสิมันสิได้หลายกว่าซุมนั้น
สร้างมาเถอะ
สิเฮ็ดได้โดน
มันอยู่น้ำเฮาบ่ได้
ติดดาวจัก หางครับเซียน
สี่หาง
สี่หาง งบหน่อยทุนหน่อย
ชัดเจนดีบ่ ตำราวันนี้งวดประจำวันที่ สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ เซียนรุ่นทุนหน่อยงบหน่อยตัวใดเซียน
นี่แหละสี่หางนี่แหละ
นี่ตัวใดนะเซียน
แปดหนึ่ง เจ็ดสามแปดสามสามแปดนี่แหละ
สี่หางมันบ่ครับมื้อนี้
หางเอามันจะจ้อกันนี่แหละ
จ้ะ
ขอย้ำจักรอบในเซียนตัวใดก่อนครับ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสามสามแปดนี่แหละ
สี่หาง
สี่หาง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งสามแปด ในส่วนสามตัวเดียวบานิเซียน
สามตัวก็ สี่แปดหนึ่ง แปดหกสาม สามหกเจ็ด แปดหกเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดหนึ่งนี่แหละ
มันมีหาหางจงไว้หางหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
แมน
ข้อหม้ออยู่
เดี๋ยวนั้นลามู
อืม
น้องลา
น้องลาโม
อืม